เสียงดีน่าไปต่อยมวย
อ๋อวันนี้เป็นวันดีนะคะ วันนี้เป็นวันดีก็เลย ครอบครัวเจ้าบ่าว จะยกขันหมากแล้วก็นำลูกเขย แล้วมาเอาความรุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองความดีความ ร่ำรวย มาสู่บ้านเจ้าสาว